คนเรายามมีความสุขมักไม่มีเวลาคิดถึงคนอื่น เพราะมัวอิ่มเอมกับความสุขหรือความสำเร็จในเรื่องนั้นๆอยู่ ผิดกับยามมีความทุกข์หรือเกิดผิดหวังขึ้นมา เมื่อนั้นแหละจะมีเวลาคิดถึงเพื่อนฝูงหรือสิ่งเก่าๆที่ผ่านมา ความผิดหวังและว้าเหว่ช่วยให้คนเรามีเวลาคิดทบทวนถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในอดีตได้อย่างละเอียดและถี่ถ้วน ดังนั้นคนที่ไม่เคยผิดหวังเลยก็อาจจะไม่ดีในแง่นี้เหมือนกัน ปกติคนเรายามเหงามักนึกถึงสิ่งที่ชอบหรือรัก เช่นบางคนยามเหงาชอบอ่านหนังสือดีๆ ชอบฟังเพลงเพราะๆ ชอบคิดถึงคนรักหรือคนที่เคยรัก และคนกินเหล้ายามเหงาก็ย่อมคิดถึงเหล้าเป็นธรรมดา ผมเองเป็นคนชอบเที่ยวป่า แต่เวลามีงานการทำยุ่งๆหรือกำลังสนุกสนานมักไม่ค่อยนึกถึงป่า แต่ครั้นอยู่คนเดียวเงียบๆแล้วเป็นนึกถึงป่าทุกที วันนี้ก็เช่นเคย ขณะที่ผมกำลังอยู่คนเดียวเงียบๆ ด้วยไม่มีเพื่อนฝูงมาร่วมวงเสวนาด้วย จู่ๆ ไอ้แดงสมาชิกเที่ยวป่ารุ่นเก่ากึกของผมก็โผล่หน้าโทรมๆเข้ามา เฮ้ย เป็นอะไรหน้าตาถึงได้ทรุดโทรมมาอย่างนี้วะ ผมร้องถามด้วยความดีใจที่จะได้มีเพื่อนคุย หรือว่ามาลาเรียเล่นงานมาอีกแล้ว ไอ้แดงทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างเหนื่อยอกเหนื่อยใจ แล้วก็บอกว่า ไม่ได้เป็นมาลาเรียหรอก แต่แย่วะ หมู่นี้ดวงไม่ค่อยจะดี ทะเลาะกับเมียทุกวัน ไม่รู้เป็นอะไร ผมเป็นคนเห็นใจเพื่อน เมื่อเห็นเพื่อนฝูงกลุ้มอกกลุ้มใจมาอย่างนี้ มีหรือจะไม่ยกเหล้าออกมาเลี้ยง เพราะตัวเองก็อยากอยู่แล้ว ยิ่งไอ้แดงเป็นเพื่อนที่เข้าป่าด้วยกันมานานนม เคยกินเคยนอน ผจญภัยและอดอยากมาด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งแล้วใหญ่ ไอ้แดงนับเป็นเพื่อนที่ดีมาก เพราะตัวมันเองนั้นทำไร่ แต่ถึงแม้งานในไร่จะยุ่งเพียงไร ถ้าผมไปชวนเข้าป่า สมบุกสมบันในป่ายิ่งหายห่วง มันทรหดอดทนกว่าผมมากนัก บางทีออกส่องไฟกันทั้งคืน รุ่งเช้ายังออกตามหมูที่โดนยิงเจ็บได้อีกทั้งวัน ซึ่งถ้าเป็นผมอดนอนมาทั้งคืน รุ่งขึ้นต้องนอนสลบไปอย่างน้อยครึ่งวัน จึงจะพอโงหัวขึ้นมาได้ ปกติเมียไอ้แดงไม่เคยสนใจผัวมากนัก จะเข้าป่าเข้าดงที่ไหน หายไป3 วัน 5 วันก็ไม่เคยบ่นเคยว่า ออกจากป่ามาแต่ละที เนื้อตัวโทรมดูไม่ได้ แถมบางทีนอนๆอยู่ด้วยกันแล้ว มีเห็บติดออกมาจากในป่า เกาะอยู่ข้างมุ้งก็ไม่ว่าอะไร ชีวิตรักของคนป่าคนดงอย่างไอ้แดงกับเมียดูแล้วก็มีความสุขอย่างน่าอิจฉา เพราะดูมันมีอิสระมากกว่าผมเสียอีก การที่มันบอกว่าทะเลาะกันจึงเป็นเรื่องที่ผมไม่เข้าใจ เซ็งเซ็ง อย่างนี้อยากเข้าป่าวะ ไปหายิงนกยิงกระต่ายสักคืนสองคืนดีไหม อยู่ๆไอ้แดงก็โพล่งออกมาหลังจากกินเหล้าไปแก้วเดียว เฮ้ย ฝนเริ่มจะลงแล้ว เข้าป่าตอนนี้จะลำบาก และไอ้พวกนั้นก็ไม่มีใครว่างด้วย ผมหมายถึงพวกไอ้ต่อยไอ้หนูและไอ้แขกที่เคยเที่ยวด้วยกันเป็นประจำ ช่างปะไร ไอ้แดงว่า ไปกันสองคนก็ได้ ไม่ต้องเข้าไปลึกนัก เดี๋ยวไปเอารถจิ๊บไอ้แขกเข้ากันในวันนี้เลยดีกว่า ผมเป็นคนใจง่ายอยู่แล้ว ยิ่งเรื่องเที่ยวป่าแล้วก็ใครอย่ามาชวนเชียวผมใจอ่อนเสมอ แต่ถ้าจะมาชวนไปทำบุญทำทานหรือทำงานหาเงินแล้วก็ ผมออกจะใจแข็งสักหน่อย ดังนั้นพอไอ้แดงออกปากชวนได้ไม่ทันไร ผมก็รับคำไปกับมันทันที ทั้งนี้ก็เพราะว่าเห็นใจคนทะเลาะกับเมียด้วย คนกำลังกลุ้มใจถ้าได้เข้าป่าหาธรรมชาติอันสดชื่น ให้ความเงียบสงบและบริสุทธิ์ของป่าเขากล่อมเกลาจิตใจ คงจะทำให้หายโกรธเมียลงไปได้ ตกลงก็ขับรถไปทิ้งไว้บ้านไอ้แขกแล้วยืมรถจิ๊บมันไป ตัวไอ้แขกเองก็อยากไปกับเราแต่ติดงานบวชน้องเมียมันเลยไปไม่ได้ ออกจากบ้านไอ้แขกแวะซื้อเหล้า3 ขวดมาม่าครึ่งโหลปลากระป๋องอีกนิดหน่อย จะซื้ออย่างอื่นไอ้แดงก็บอกไม่ต้องเดี๋ยวไปแวะเอาบ้านมัน ครั้นไปถึงบ้านมันจริงๆปรากฏว่าเมียมันหนีกลับไปนอนบ้านแม่ยาย เลยไม่ได้อะไรติดไปนอกจากข้าวสารนิดเดียว แล้วก็ปืนลูกซอง5 นัดอีกกระบอก ขับรถกันมาเงียบๆ2 คน ผ่านไร่มันที่เริ่มเขียวชอุ่ม เพราะฝนต้นฤดูเริ่มลงมาประปรายบ้างแล้ว ช้าๆนานๆผมก็รินเหล้าส่งให้ไอ้แดงที่รับหน้าที่เป็นโชเฟอร์สักทีหนึ่ง จนบ่ายคล้อยก็เริ่มเข้าเขตป่า แถวนี้สมัยที่เราเริ่มเที่ยวป่ากันใหม่ๆยังเป็นป่าทึบที่เวลาออกส่องไฟต้องเกี่ยงกัน ไม่มีใครยอมอยู่หลังเพราะกลัวเสือหรือหมีตบ ผ่านไปไม่กี่ปีป่าที่ว่าทึบก็ยังทรุดโทรม นับประสาอะไรกับเมียเราที่ว่าสวยจะไม่แก่ลงอย่างทุกวันนี้ ผมพยายามพูดให้ไอ้แดงฟังให้เห็นถึงสัจธรรมข้อนี้จะได้หายเซ็ง แต่ไอ้แดงกลับเซ็งหนักเข้าไปอีก เพราะมันบอกว่าเลิกพูดถึงเมียเสียทีได้ไหม เลยต้องตามใจมัน ไอ้แดงขับรถจิ๊บไปตามทางลากไม้ลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆโดยมุ่งหน้าไปทางเขาวงและอ่างตะแบก เพราะแถวนั้นยังมีป่ามีสัตว์เหลืออยู่บ้าง ผิดกับทางคลองตะเกราที่เตียนโล่งเป็นทะเลทรายไปนานแล้ว เข้าป่าคราวนี้ผมรู้สึกแปลกๆคือมันเหงาๆชอบกล อาจจะเป็นเพราะมากันเพียงสองคนก็ได้ และอีกอย่างไอ้แดงก็กำลังเซ็งเลยไม่ค่อยพูดค่อยจาพลอยทำให้ดูต้นไม้ใบหญ้าเศร้าๆเหงาๆไม่สดชื่นแจ่มใสเหมือนเคย ดูต้นตะแบกก็เห็นแต่เปลือกขาวโพลน ลำต้นที่บิดเป็นเกลียวของมันสูงชะลูดขึ้นไปบนท้องฟ้า มีดอกสีชมพูอมม่วงทึมๆไม่สดใส ต้นปออีเก้งที่ขึ้นแซมอยู่ทั่วไปก็เกะกะเก้งก้าง ใบที่ใหญ่ตั้งเกือบฟุตของมันก็ห้อยหรุบลงมาเหมือนคนยืนก้มหน้า จะสดชื่นหน่อยก็ตรงลูกขี้กาที่ห้อยระโยงระยางสีแดงจัดน่ากินแต่กินไม่ได้ ต้นไทรซึ่งเคยมีนกเอี้ยงนกกิ้งโครงมาเกาะกินส่งเสียงเซ็งแซ่ก็ไม่มี เพราะลูกมันหมดไปนานแล้ว ดูแล้วก็เห็นถึงสัจธรรมที่เหมือนกับคนเรา เวลามีอำนาจวาสนาเพื่อนฝูงบริวารก็ห้อมล้อมอบอุ่น ครั้นยามไร้สิ้นอำนาจวาสนาก็ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนต้นไทรไร้ลูกไม่มีผิด แสงแดดเริ่มเจือจางเพราะใกล้ค่ำ นกกาหลายชนิดพากันบินกลับรวงรังอันอบอุ่น ผิดกับเราสองคนที่ห่างบ้านนอกไปทุกที ค่ำคืนนี้ยังไม่รู้จะนอนที่ไหน ป่าใหญ่ที่แวดล้อมเขียวชอุ่มอยู่รอบตัวก็เริ่มหม่นมัว เมื่อความมืดเริ่มเข้าปกคลุมอีกไม่นานก็คงจะมืดมิดไปทั่วทั้งแนวไพร พักกินข้าวเย็นก่อนดีไหม จะได้ล่อเหล้าให้สดชื่นแล้วค่อยไปต่อ ผมถามทำลายความเงียบขึ้น แวะไปบ้านลุงปานเชิงเขาดีกว่า เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ไอ้แดงตอบ และเปิดไฟหน้ารถสว่างจ้าขับลุยป่าต่อไปอีก มืดสนิทก็มาถึงเขาวงที่เห็นทาบอยู่กับขอบฟ้าเป็นเงาทะมึน ทางขวามือมีดวงไฟเล็กๆส่องแสงวอมแวมลอดแนวไม้ออกมา ทำให้เราอุ่นใจเพราะแสดงว่าลุงปานอยู่ในบ้าน ป่านนี้จะเมาแอซะแล้วก็ไม่รู้ ลุงปานเป็นชาวป่าที่เข้ามาบุกเบิกทำไร่เป็นคนแรกแถวนี้ แกอยู่กับเมียอีกคนในป่าทึบ มีทั้งเสือช้างและไข้ป่ารุนแรง เคยมีคนตามเข้ามาถางป่าทำไร่ข้างๆแก แต่อยู่ได้ไม่นานก็โดนไข้ป่ากินตายแทบหมดครอบครัว แถมบางคืนช้างป่าก็ลงมาจากเขาวงเข้ารื้อค้นพังกระท่อมจนไม่มีชิ้นดี เจอเข้าแบบนี้เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่ด้วย ปล่อยให้แกอยู่กับเมียเพียงลำพังสองคน ผมเคยถามแกว่า ทำอย่างไรถึงไม่โดนช้างรื้อบ้านอย่างคนอื่นเขา แกตอบว่า ก็ลงมากันเกือบทุกคืนนั่นแหละมาเตะถังน้ำยางมะตอยของข้ากลิ้งยังกับเล่นฟุตบอล แต่ข้าไม่เคยไปไล่เขา ได้แต่บอกเขาดีๆว่าเจ้าพ่อจะเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะ อย่ามารื้อบ้านของลูกช้างเขาแล้วกัน เขาก็รู้เรื่องดีเพราะไม่เคยรื้อบ้านหรือทำร้ายข้ากับเมียสักที ไอ้พวกนั้นมันดันไปยิงปืนไล่ทำให้เขาโกรธเลยโดนรื้อบ้านเรียบ ก็น่าแปลกดีที่คนขี้เมาอย่างลุงปานสามารถสื่อสารกับช้างป่ารู้เรื่อง ส่วนเรื่องไข้ป่านั้นผมเคยถามว่าทำไมถึงไม่เคยเป็น ทั้งๆที่คนอื่นเขาเป็นกันจนหมดบ้าน แกบอกว่า ทำไมจะไม่เป็น มาใหม่ๆก็เป็นอยู่เรื่อยกินยากันจนหูอื้อ แต่ตอนหลังกินเหล้าหนักมันเลยหายไปแล้วก็ไม่เป็นอีกเลย เหตุผลนี้น่าฟังเพราะพวกผมก็ทำตามกันตลอดมา เรื่องกินเหล้าของลุงปานนั้นเป็นที่รู้กันทั่วไปในหมู่นักเที่ยวป่าเพราะแกเมาทุกวัน จะพูดคุยกับแกให้รู้เรื่องก็ต้องก่อนค่ำเท่านั้น พอ2 ทุ่มไปแล้วแกจะเมาจนพูดไม่รู้เรื่องทุกวันไป วันนี้พอไอ้แดงขับรถเข้าไปจอดใกล้บ้านก็เห็นลุงปานนั่งอยู่ที่ชานบ้านคนเดียว มีขวดเหล้าขาวตั้งอยู่ตรงหน้าท่ามกลางแสงไฟจากตะเกียงรั้ววอมแวม ส่องใบหน้าของแกเป็นเงาดำทะมึนน่ากลัว หลังจากร้องทักทายกันจนรู้ว่าใครเป็นใครแล้ว แกก็เรียกให้เข้าร่วมวงกับแกด้วยความยินดี ไอ้แดงจัดแจงเอาไฟฉายนีออนออกมาแขวนกับชายคาบ้าน ล่ามสายไฟแบตเตอรี่มาจากรถจี๊ป พอเปิดเข้าก็สว่างจ้ายังกับอยู่ในเมือง ผมหอบเหล้าลงมาจากรถอีก2 ขวดพร้อมทั้งน้ำแข็งโพลาริสอย่างดี เปิดปลากระป๋องออกมายำจนเผ็ดจี ลุงปานยกเนื้อหมูป่าเค็มทอดมาอีกจาน แค่นี้วงเหล้ากลางป่าของเราก็พร้อมที่จะให้สมาชิกเมาจนหัวทิ่ม กินกันไปคุยกันไปด้วยความมันในอารมณ์ ไอ้แดงซดเข้าไปมากกว่าเพื่อน ยังไม่ทันไรก็เริ่มเมา และพอเมาได้ที่ก็เริ่มระบายความในใจ คือนินทาเมียให้ลุงปานฟัง เรื่องดื้อรั้นเถียงคำไม่ตกฟากแล้วก็ต้องยกให้มันเชียว สงสัยชาติก่อนมันเป็นลานะลุงปาน เฮ้ย เรื่องเมียมันต้องใจเย็นๆ เขาแรงมาเราก็หยุด พอเขาหายโมโหเราค่อยพูดให้รู้เรื่อง นิสัยผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้ทุกคนละวะ เหมือนกับน้ำในทะเลเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย ลุงปานปลอบใจ มันร้ายบ่อยๆผมก็ชักทนไม่ไหวเหมือนกันนะลุง ที่ตอนยังไม่ได้กันละมันอ่อนหวานแสนจะน่ารัก ถ้าหน้าหงิกหน้างออย่างนี้ผมไม่เอามาทำเมียเด็ดขาด ไอ้แดงสาธยายต่อ นั่นแหละมันเป็นสัจธรรม เองจำไว้เถอะ ลุงปานเล่นสับสูง เขาถึงบอกว่าถ้าจะรักใครให้นานๆ ก็จงอย่าไปแต่งงานด้วย แล้วจะรักได้ตลอดชีวิต แต่ถ้าหากแต่งงานอยู่กินกันแล้ว ความน่ารักทั้งหลายที่เคยมีมันจะหมดไป เองว่าจริงไหมล่ะ ความรักไม่จำเป็นต้องลงท้ายด้วยการแต่งงาน จำไว้เถอะ แม่ไม่อยากจะรู้ว่าลุงปานนี่เป็นนักปราชญ์ชั้นเยี่ยมคนหนึ่งเหมือนกัน นี่ถ้าไม่ได้ยินกับหูตัวเอง ผมไม่เชื่อว่าเป็นคำพูดของลุงเด็ดขาด ไอ้แดงยอส่ง ฝ่ายลุงปานก็หน้าแดงก่ำ ไม่รู้ว่าดีใจในคำยอหรือเมาเหล้า พอยกซดเข้าไปอีกสองอึกก็พูดต่อว่า เรื่องนี้มันไม่ต้องปรัชญาเยอะอะไรหรอก เอ็งดูข้าก็แล้วกัน ไม่แน่จริงไม่อยู่กันมาจนแก่เฒ่าหรอกว่า คนเรามันต้องมีหลักในการครองเรือน เขาแรงมาเราก็อ่อนไป รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา อะไรที่เราไม่ชอบ หรือเขาทำไม่ถูกใจ ก็ทำเป็นลืมๆไม่รู้ไม่เห็นเสียบ้าง แล้วก็อย่าไปหักหานน้ำใจ หรือจี้จุดอ่อนปมด้อยเขามากนัก อย่าไปตั้งความหวังให้เขามาถูกใจเรามากนัก ข้อสำคัญต้องรู้จักให้อภัยกันนั่นแหละ ดีที่สุด ลุงปานสั่งสอนไอ้แดงเป็นชุด พร้อมๆกับลิ้นไก่ที่เริ่มจะสั้นลงทุกที เสียดาย ถ้าผมมาคุยกับลุงปานเสียก่อน คงไม่ทะเลาะกับเมีย น่าอิจฉาป้าคำที่ได้ผัวดีอย่างลุงปาน นี่สงสัยว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ไม่เคยทะเลาะกันเลยมั้ง แล้วนี่ป้าคำไปไหนเสียล่ะ ตั้งแต่มายังไม่เห็นเลย หรือว่าเข้านอนไปแล้ว ไอ้แดงถามพร้อมกับเหลียวไปรอบๆ ลุงปานชะงัก มือที่กำลังจะส่งเหล้าเข้าปาก หันไปบ้วนน้ำลายลงใต้ถุน แล้วก็พูดเสียงลิ้นไก่สั้นออกมาว่า อ๋อ มันหนีไปหนองคอกตั้งแต่เช้า ดันหุงข้าวแฉะ ข้ายิ่งเกลียดข้าวแฉะอยู่ เลยด่าเข้าให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่กลับ ต้องไปตามเสียหน่อย ขอขอบคุณบันทึกเรื่องราวหรรษาจากป่าดงดิบ ของอาจารย์วัธนา บุญยังไว้ณที่นี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ